ป๊าด หอย หอยทาก เกาะเต็มต้นไม้ไปหมด นี่ ปาด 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 นี่ โอ้ย เต็มไปหมดเลย โน่น บนเถาวัลย์เลื้อยนั่นก็ใช่นะ โน่นอีก เยอะแยะเต็มไปหมด โอ้ย เขามากับฝน ความที่มันอุดมสมบูรณ์แบบนี้ เกาะเต็มไปหมด ยุงก็เยอะด้วยเช่นกัน ยุงก็เยอะด้วยเช่นกัน บรรยากาศหลังฝนตก เกล็ดน้ำแข็ง เกล็ดน้ำค้าง สดชื่นนะ บรรยากาศสบายๆ แต่หอยนี่เยอะจริงๆ ว้าย นี่หอย เยอะจริงๆ มาก เขาจะเป็นอันตรายต่อ นี่ เขาจะเป็นอันตรายต่อ พวกพืชผักของเรานะ แต่อันนี้อยู่ ป้ารสถ่ายอยู่ในป่า วาย อยู่ในป่าหลังร้าน อุ้ย เต็มไปหมด นู่นก็เต็ม เต็มเลย เต็มเยอะมากหอย ไปดีกว่า